บ่มเพาะไว้ในทิชชู่สองคืนผ่านไปนะคะ เราต้องรีบเอาเขาออกมา เพาะนะ เพราะว่ามันจะ รากยาวเกินไปแล้วขนาดนี้ก็ยังแบบรากยาวเป็นไหมคะขาวๆนี่เห็นไหม อันนี้เป็นวิธีการที่แบบชัวร์ๆนะคะว่าเมล็ดงอกแน่นอนนะ ง่ายๆแค่เอากระดาษทิชชู่ไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดหว่านลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ เป็นการควบแน่นบ่มเมล็ดนั่นเองอยู่เมล็ดเขาสองคืนผ่านไปแล้วก็หลังจากที่รากเขาเริ่มงอกแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องมาเพาะในดิน อันนี้เป็นดินที่เราหมักเองนะคะ เป็นดินหมัก เศษใบไม้ แล้วก็มีปุ๋ยคอกเนาะผสมผสมกัน อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ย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 มีน้องเดือนด้วยเนี่ยน้องเดือนน้องเดือน เราอย่าไปทำอะไรเขานะคะ หน้าฝนนี้ไส้เดือนเริ่มมาแล้ว เราไปใส่กระถางต้นไม้ที่แบบไม่ตากแดดนะนะว่าผักพวกเคลพวกอะไรเงี้ย ให้เขาช่วยพรวนดินแล้วก็ผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เรานะคะ เป็นวิธีการสร้างปุ๋ยธรรมชาติอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้องเดือนไปใส่ต้นไม้ไว้ก่อนนะ เอาต่อนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ถ้าใครมีดินถุงก็ใช้ดินถุงก็ได้นะคะ เก็บก้อนกรวดก้อนอะไรใหญ่ๆออกไป ไม่ต้องขนาดว่ามาร่อนให้ละเอียดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ทำประณีตอย่างนั้นก็จะดี อ่าเมล็ดของเราก็จะงอกดี รากเดินดีไม่สะดุดนะ ถ้ามีก้อนกรวดมีลงไปปน หรือว่าจะเป็นก้อนดินเหนียวนะคะส่วนมากที่เขาขายมันจะมีแบบก้อนดินเหนียวก้อนใหญ่ๆ ก้อนกรวดปนมาด้วยนะ ก็เลือกออก ต้นกล้าอ่อนๆเนี่ย ถ้าได้ดินที่ละเอียดร่วนซุยเขาก็จะรากเดินดี เอาดินใส่ลงไปก่อนนะ ดินสองส่วนแกลบดำหนึ่งส่วนนะคะ สัดส่วนไม่แน่นอนนะ แล้วแต่นะ อ่าผสมดินกับแกลบดำเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็จะโรยนี่นิดนึง เพราะว่ามันจะมีแมลงตามธรรมชาติปนมาในดินที่เราหมักด้วยนะ แมลงนี่ก็จะไปกัดกินเมล็ด ต้นอ่อนกล้าอ่อนของเรา ก็ผสมปูนขาวลงไปสักหน่อยค่ะ เอาเอาเมล็ดที่เราเพาะในกระดาษเนี่ย ลงไปนะคะ ต้องแกะอย่างระวังหน่อยนะ ถ้ารากรากเนี่ยขนาดสองคืนนี้รากยาวแล้วนะคะ เกาะกระดาษทิชชู่แล้วนะเนี่ย กวางตุ้งนี่เพาะง่ายดายมากนะคะ ถ้าเราบ่มเมล็ดไว้ในนี้ก็คือสองคืนงอกแล้ว ถ้าไปลงดินเนี่ยก็คือสามสี่คืนก็งอกนะคะ เมล็ดที่มีรากงอกลงไปใช่ไหมคะ ดินละเอียดหน่อยนะ เป็นทรายก็ได้นะคะ มากลบบางๆ แต่อย่าให้เจอก้อนกรวดก้อนอะไรปนมานะ เขาจะงอกไม่ได้นะคะ โรยไปแต่เพียงบางๆนะคะ เพื่อให้เมล็ดที่งอกรากแล้วหยั่งลงไปในดินเขาจะโตเร็วนะพูดง่ายๆอ่าหลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ น้ำผสมเนี่ยตัวช่วยแบคทีเรียสังเคราะห์แสง น้ำห้าลิตรผสมลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่เพียงเจือจางนะคะ แล้วก็ รด ระวังเม็ดกระเด็นกระดอนนี่ใช้บัวรดน้ำก็ระวังนิดนึง ต้นกล้าอ่อนๆก็จะกระเด็นกระดอนไป เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ไปวางพักไว้ในที่ร่ม ร่มที่แสงส่องถึงไม่ใช่ที่มืด แต่ไม่ใช่ตากแดดนะคะ เป็นแสงตอนอ่อนๆตอนเช้าๆเนี่ยได้นะ แต่อย่าไปตากแดดเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวกล้าจะตายซะก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเขางอกใบอ่อนเขาเริ่มโตขึ้นมาเราเข้ามาดูกันนะคะ โอเค ปลูกผักอินทรีย์กินเองไม่ใช่เรื่องยากเย็นนะคะ แค่ตลอดเวลานิดหน่อยแล้วก็ใส่ใจเขานะเราก็จะได้กินผักทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์แล้วก็ปลอดจากเคมีด้วยนะคะ โอเค งานการยังรออีกเยอะนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Wow.